กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านมีวัดแห่งหนึ่ง มีหลวงตากับเณรน้อย วันหนึ่ง หลวงตาได้รับกิจนิมนต์จากชาวบ้าน ก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้าน ได้กำชับเณรน้อยว่า อย่าให้ไก่ขึ้นมาขี้บนศาลา ให้ไล่ไก่ให้ดี อย่าหนีไปไหน เณรน้อยรับคำ ส่วนหลวงตาก็เข้าไปในหมู่บ้านที่รับนิมนต์ไว้ พอเสร็จกิจนิมนต์แล้ว หลวงตาก็กลับวัด เห็นขี้ไก่โป่เต็มศาลาก็เลยโมโห ให้เณรไปเรียกเณรน้อยมาทำโทษ โดยการให้เลียกินขี้ไก่โป่ทุกกอง เณรน้อยนั้น ทีแรกก็ทำท่าสะอิดสะเอียน เพื่อไม่ให้หลวงตาสงสัย เสร็จแล้วก็ก้มเลียขี้ไก่โป่กองแล้วกองเล่า จนเกือบหมด เหลือสองกองสุดท้าย หลวงตาสังเกตดูการเลียกินขี้ไก่โป่ของเณรน้อยคงอร่อยแน่ๆ ก็เลยสั่งให้หยุดกิน หยุดหยุด มันเป็นยังไงหวานบ่ คือเป็นตาแซ่บแท้ เณรน้อยก็ว่าอร่อยหวานหอม และบอกให้หลวงตาลองชิมดู หลวงตาจัดการทันทีร้องว่า อื้อแซ่บอีหลี หวาน หอม นี่เณรน้อย มื้อหน้าบ่ต้องไล่ไก่หนีเด้อ ไปไล่มันขึ้นมาขี้ไว้หลายๆ หลวงตาสั่ง เพราะไม่ทันรู้เณรน้อย จริงๆแล้ว เณรน้อยเคี่ยวน้ำอ้อยให้เหนียว แล้วกวาดศาลาอย่างสะอาด และหยดน้ำอ้อยที่เคี่ยวแล้วมาเป็นกองๆทั่วศาลา มันจึงมีรสหวานหอมติดใจ วันต่อมา หลวงตารับกิจนิมนต์อีก ไปฉันจังหันในหมู่บ้าน รับนิมนต์ทีไร ไม่เคยให้เณรน้อยไปด้วยสักที เณรน้อยเลยแกล้งไล่ไก่ขึ้นมาขี้บนศาลา ไก่กลัวก็ขี้ราดศาลาไว้มากมาย หลวงตากลับมาจากในบ้าน มาที่วัด เห็นกองขี้ไก่เต็มศาลาก็ดีใจ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขึ้นไปถึงก็ก้มเลียทันที กองแรกเหม็นหึงหน้าสะอิดสะเอียน ก็ยังไม่เชื่อปากตัวเอง กองที่สองก้มลงเลียอีก ก็เหม็นหึงอีก หวานก็ไม่หวาน จึงเรียกเณรน้อยมาถาม เณรน้อยจึงว่า กะมื้อนี่มันขี้ไก่โป่แท้ๆ บ่คือมื้อวานนี่เด้อ มื้อวานนี่ขะน้อยเคี่ยวน้ำอ้อยอย่างดี มันกะแซ่บกะนัวซั้นแหล้วขอรับ